กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุโขสุคนเนาะบ่เห็นหัวสะทอง อืม วันนี้กะเรามีอย่างไร
บ่ทันอยากนะบ่
โดยบ่เป็นอย่างสตรอเบอรี่ สบายซื้อ
โอ้ย
หมากเท่าไรเนี่ย
กล่องละสามสิบมันหมักในสต็อกมันจะขายเป็น
อ๋อ <laughs> ข่อยว่าสิว่าว่าอันกล่องหนึ่งเท่าไร ข่อยเราไปถามสบายว่าหมากหนึ่งเท่าไร
โดยใส่หัวข่อยบ่เห็นเนาะสบายดีเพื่อนพี่น้องป้าแต่ผมก็ตำเสียลืมชื่อยาใส่หัวเนาะ
ปราสับเออเนาะ
อืม
อยู่ใกล้ๆนี่ก็บ่มีบ่หานสะผมเฮาก็บ่ได้ย่างเนาะ เบิ่ง
ติดตัวหาน้องมิวดี้กับสัญญาณหายากยากเนาะ
สะทองสิมาเตรียม
โด
ของแกงหน่อไม้
มิวดี้บ่ได้ให้บ
ฟักทอ่งพ่อแม่พี่น้อง
ประตูเมื่อเด้อประตูเด้
เห็ด
อส่งเมื่อแล้ว
มีทั้งเห็ดหูหนู
แต่ฮับเอาเด้อประตูมิวเอ้ย
เห็ดหูหนูแล้วก็กับเห็ด อันนี้พ่อแม่พี่น้อง
จะเฮ็ดหยังเฮ็ดกระตุงกระติ่มใส่ท้องห้องบ่อันจะห้องในตลาดเฮ็ดกระตุงกระติ่ม
เตรียมแกงหน่อไม้ เห็ดกระตุ่มก็ฮะมานั่งพี่นะ
มันบ่เห็นข่อยนะคือก่อนนะ
เอาเดี๋ยวเขาชันให้แล้ว เนาะพ่อแม่พี่น้องย่านแต่บ่เห็นเพิ่นเจ้าเจ้าผลมีดไหมบ่
บ่แล้ว
เจ้ากรีดบ่
แม่น
เจ้ากรีดจะโคกมันบ่
แม่น
มันเข่านะ
นั่งเป็นกำลังใจสะท้องเนาะ จะเอาตามพวกเนาะ
ตำตำแล้วเอาไปยังสูงแท้เนาะ
เพิ่นกับ
สิเลยหัวเฮา นั่งอยู่คือเก่ามื้อนี้
อยู่หัวม่วงเนาะ
หรือว่าห่มก็ฮ้อนพ่อแม่พี่น้องฮ้อนแห้งอะไรเรา ฮ้อนเกิน
ในผมก็มาลำมือเนาะสภาพผมปกติข่อยอาบน้ำต้องได้ซาหัวมือเลย
อืมฮ้อนแห้งเลยเนาะ
ผมมันมัน
แบบนั่งอยู่ห่มม่วงคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง
ส่งเสียงไปหาไม่ตู้แล้วพังบ่เป็นเท่าไหร่จักเนาะ <laughs> เพราะว่าโทรมัน บ่มีสัญญาณหาสัญญาณจนบ่นี่เลย บาดไล่ก็ง่ายง่ายเลย
แม่นอยู่ วันนี้ก็อยู่หม่องเก่าหม่องเดิม
บัดบัดส่งเสียงไปก็ยังบ่ ยังบ่ได้ยังบ่ติ๊กเขียวอยู่
บ่ เป็นน้ำมันอะไรบางเถื่อ
นี่
ไม่มีสัญญาณ
นี่ไปเด้อ
ลมกะ ลมกะมาอยู่ได้พ่อแม่พี่น้องแต่ว่า
นี่ตัวหาน้องดีเด้อ
ลมฮ้อนเนาะสบาย
โดย
อยู่สองคนพ่อแม่พี่น้องเตรียมเครื่องไว้แกงหน่อไม้พุ่นแหละ รอหมูรอครูมาพุ่นแหละจังสิแกง
อาชีพอาชีพสะท้อง บักปะเนาะผมก่อนเนี้ย
ถ้าสีอัน แกงเลยผัดบ่มีใครกินเนาะ
แม่ถามเอาดีก็นี่แล้วว่าบ่ยังทันอยากเนาะ พ่อนจนปวดหัวตุบๆเลยนี่นะ
เพราะว่ากับเพิ่งกินข้าวกันกับสิบโมงแล้วเนาะพ่อแม่เนาะ
เราพอขับไปแบบเราเสียเราเครียดแล้ว
แล้วไปซื้อ เราเครียดบ่หรือว่า
โอเค
บ่มีสัญญาณ หมดอื้อพุ่นน่ะดูฝักทองเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โน
ฝากฝากกันประตูเอาเมื่อแหละ พาพาเอามาไว้ใส่แกงซื่อๆ
เผื่อบ้านจะว่าหมานรถจักเนาะ
อืม
ฮ้อนก็ฮ้อนแบบ หมูรับตับใหม่นะ
สะทองกับสบาย
เป็นตัวแทนประตู
ตัวแทนประตูตัวแทนประตูประตูเป็นผู้ชายเนาะเฮาก็เป็นผู้หญิงก็เป็นตัวแทนสองคน
แต่ว่าสิสองคนนะผู้ไว้สิซ้ำเล่าด้วยบ่ได้
แม่น กลัวอีกนอนสองเตียงเราอยู่ผู้เดียวนอนเตียงเดียว
บ่บ่
เสียค่าห้องอีกว่า
เอาแล้วก็นอนก็เอาดี ทางอัน
เอาเฮาอีกแล้วกลัว
โอ้
ถ้าเฮาบ่อยู่เฮาก็บ่ได้เสียค่าห้อง
แม่
ก็อยากอยู่อยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ให้ประตูเราเมื่อเยี่ยมหลานละก่อน เราก็คิดฮอดหลานโอ้
เปลี่ยนกันเนาะสลับสับเปลี่ยนกัน
ว่าว่าเมื่อเราจับถุงปั๊บปั๊บโหลดพ่อแม่พี่น้องเราสิมา
ได้ไรเหรอวะ <laughs> สายยานบริเมื่อได้ไรเหรอวะตกลงกันได้แล้วบ่เหรอวะ
อ่ะ อืม
ว้าวจะทำไรเบิ่งข้างในย่อยจะสะได้เหรอ
ฮ้อนแห้งแห้งพ่อแม่พี่น้อง
ใช่อย่ามองข่อยหาลมก็ได้
ข่อยโดดเมื่อนี่ บ่ฮู้ว่าสินอนได้หรือบ่ห้องข่อยนะ
ข่อยว่า
ห้องนอนข่อยนะ
ข่อยว่าสะท้อง
จะว่ายิ่งอบยิ่งเอาไปจักนะ
ข่อยว่าว่าพี่คือห่อนกว่าอยู่บ้านเฮาบ่
อ้าวบ้านเฮาก็บ่เห็นบ่มือเฮาลงมานะ
สั่นบ่
โอ้ย
เห็นว่ายังมาบ้านเพิ่นมันบ่มีแบบ
บ่มีหยัง กสิวันบ่มีหยัง ฮ้อนแห้ง
ใช่ว่าสตรอเบอรี่อะ
แซ่บเลยสิน้ำชก
กล่องกล่องน้อยสิบห้าพันเนาะ
แต่ท้องนะว่า
กล่องใหญ่สามสิบพัน
อันนี้ว่าสามสิบอันนี้บอกของไงตัวนี้บอก
อันนี้แหละกล่องใหญ่เลย
อืม ธรรมดาอยู่ อุ้ย อิหยังนะ
เนี่ย ม่วงม่วงบ่
บ่แม่นม่วงโคตร
ใช่
โอ้
โอ
เว้ย้
สบายดีประตู
โดยสบายดีพ่อ
อันก็เดียวว่านางนี่บ่ได้มึงบ่
บ่
อัน
บ่ได้
ทางลูกอันท่านในเมื่อให้แต่พ่อปู่เพิ่นเมื่อก่อนเยี่ยมหลานก่อนเรากินฮอดหลานเราแห้งเลยโดย
เปลี่ยนกัน
พอหลานกินฮอดประตู
เปลี่ยนกัน
อืมแม่นแหละ
โดย
หลานค่อยคือกันเด้อบ่ดีบ่นะ
กำลังเสร็จแกงหน่อไม้พอ
โอ้ยเอาลูกก็กินกาแฟแล้วแน่โทรไป
โดย <laughs>
กระติกกาแฟแล้ว
เราบอกอยู่ว่าเมื่อเหตุที่เราลืมบ่
อ๋อบอกบอก
โดยเนาะอย่ามาเราลืม
ยันว่าเราลืมดิ เขาชวนเมื่อเราเล่นขึ้นรถเอาเพื่อน
เพิ่นบ่ได้เอาเบอร์ค่อยให้เจ้าบ่
บ่เลย
บ่แล้วพอ
บ่เพราะว่าถามแล้วเมื่อกี้นี้
แต่แต่บอลลี่อยู่อยู่
มันอันนั้นมัน ก็เซ็นได้ก็ตอนบ่ายแหละเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เข้าประชุมแล้วสิโลหาลุง
เอาผู้ว่าไม่ไม่สลองว่า
ฮะ
เอาผู้ว่าไม่ไม่สลองว่า
ผู้เบาใหม่มาแต่ซ้าย
บายจ้อย สบายดีเด้อ
อาจอย
อ้าวสบายดีเดี๋ยวก็เด้อมากล้องหน้าก่อน
<laughs> ปลาจอยกินงอดอันกินฮอดเงาอะไรแล้วอ่ะ
ป้าจอยโทรมา
กี่ฮอดแกงหน่อไม้ตะทองแหล้วสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> มีคนกินฮอดว่าไง
โอ้ย
อะไรกันกิน
หัวเตี้ยนอกกินฮอดก็ได้ที่ให้คอยนั่งให้ว่าสะ
ฮะ หาจากแล้วเนาะ
<laughs> คืออารมณ์ดีแท้ดิ จะเห็นหน้าแบบเหี่ยวๆเฉาๆแน่เนาะ
ยันว่า อืม
ถ้าเจ้าผ่างูให้คอยใช้ช่างให้กินนะนี่
เออหมกโม
ลืมให้เจ้ามึงละ
หมกโมในตู้เย็นนะใช่เขากินโลดนะนะ
นะนะนะหอยอำนาจเจิมช่วยนะ
ได้ฝากนะ
ไฟไฟฝากให้นะ ที่
คนมันน้อยวะยันแม่สาวเทพจ้ะ
เออแม่แหละแม่แหละ อันในตู้เย็นนะคือมีอยู่หมากหนึ่งนะเอามาฝาก
มาเตือนกันมาได้ปะ
แม่น
เออ
ในตู้เย็นนะมีหมากหนึ่งอยู่เลย
บอก
แม่นในตู้เย็นเฮือนถอยนะ
เปิ้นเปิ้นก็ให้ข่อยอยู่ช่องมาข่อยให้ช่างข่อยมากนึง
อ๋อ
ช่างของเจ้าให้ช่างช่างให้ช่างจะพากินอยู่นะ
โอ้ยให้กินรสกินรสถ้ามันอยาก
มันห่อนเลย
แต่ในตู้เย็นนะเอาเอามาฝาก
เพื่อนเจ้าก็เฮ็ดสองคนเพื่อนข่อยก็จอง
อ๋อ เอาแต่เก่าคือสามคนเมื่อนี้คือสองคน
จะพอ
ย่าแล้วเพื่อนข่อย
ไม่ค่อยมาไปใช้
ไอ้เสียหาย
เออเดี๋ยวนะ มันก็ลืมนะว่าบอสมองเนาะ
แกงแม่ว่าเงี้ยกินได้เนาะ
บอแกงกินเอง
ไปใจไปใจ
อยู่สองคน
โดยโดย
ไปใจ เบิ่งเนี่ย เพิ่นชื่อไหนะชื่อไหนางงามเพิ่น
อ่า
อืม
เจ้าเพิ่นสิเก็บแก้วมันมานำหรือยัง
โอ้ยแก้วใบแก้วน่ะสะท้องยังงามป่ะจอย
ข่อยซื้อข่อยซื้อสิบห้าพันเออมื้อนี้สบายว่าสิเอาลืม
อืม
เอื้อบุญทวีเพิ่นว่าถ้าฮอดอัยการก็
เออ เอ๊ะนะทางนี้ก็บอกผิด
สบาย
โดย
หน่อไม้
พูดสาวท้องถ่ายคลิปอยู่เด้อ นอนมวนเด้อ
ค่ะ ไงสบุญจะมาหอยเช็ดนางมานี่นะ เราเบิ่งเนี่ย มาเบิ่งก่อน
สาวท้องสแกงน้ำไม่ให้ อดีตสามีกิน ใช่ ถึงกระซ้ำหนึ่งขนาดน้ำไม่กับเพิ่นต้มให้เรียบร้อยแล้วไง
หน่อไม้หน่อไม้ หน่อไม้สี่สิบ
บ่เลยเพิ่นเพิ่นต้มแบบใส่ตะกร้าไว้เลยตะกร้าเขา
แม่นคนต้มให้คนต้มไว้เลย เพราะว่ามักอื้อนี่เพิ่นก็มีเลยเด้
มาเออผ่าเมือนไปมาเออปลาจอยอ่ะมา
เห็ด
เป็นซ้ำเพิ่น
ฮะ เออ มักบวบ
มื้ออื่นเมนูแกงเห็ดเนาะ
ก็ คือว่า เฮ็ดกับบ่ได้แพงผัดอัน บ่ได้แพงชาวบ้านเฮาเฮ็ดนะ
เจ็ดพันเนาะ สองอันสิบ
บ้านเฮานั่น
สองอันสิบห้าบ่
บ้านเฮานั่นสิบพันอันนี้น่ะสองแพ็คน่ะสิบห้าพัน มักบวบข่อยก็ซื้อมาสิบพันนี่หน่อไม้แล้วแพงแน่เนาะ
สาวพัน
สี่ ไอ้สี่สิบ
ผมให้อันจานหนึ่งนะ
จานหนึ่งสามพันอันนี้ก็สองอันสี่สิบฮะ
ไปนี่
เฮ็ดนี่หาพัน
โดยโดยโดย
ฮะ
สปา เห็ดแซ่บหลายเดี๋ยวว่าเงาสิกินฮอดว่าจังไรสิว่ายังทานไผ่เก่าสิลุกขึ้นมาใหม่บ่สปาน
บลูกดอกบ่มีไฟแช็กบลูกบ่มีไฟแช็ก
ลุกจังได้ไฟฟ้าอันหม้อแก๊สข่อยต้นระเบิด
อ่ะ
กินนี่หุงข้าว อันปักระเบิด
อันนั้นอันนั้นบ่แม่นทาน
เหมือนทานบ่
ไฟฟ้าอันนั้นน่ะฟังกว่า
เอามันกะมันกระสันหากันไล่เนาะ
อันนั้นมันช็อตอันนั้นน่ะ
ยังไวกว่าทานได้หรือเปล่าเจ้าก็ได้ อาคุยทานเนี่ยไปถอดหมอของเขาก่อนไปใหม่หมอแล้วไปจัก
กินยังน่ะ
แปลกแค่ตลก
อู้เย็นไม่แห้งแค่แบบนี้นะ
อืม
จะเป็นจะเป็นก็หมากนั่นเลย
หืม
จะเป็นกินได้แต่อย่าเป็น
ไม่เป็นหรอกจ้าจะตอนหน่อย
บ่กินต่อกินได้แต่อย่าเป็นคือวันชื่อวันจ้ะ
ๆกะสิเป็นอยู่หน่อยหนึ่ง <laughs>
ได้ที่ลงไปหาน้องบิวกินข้าวกัน
หาน้องบิวป้าจอยกับเมื่อกี้นี่ อืมเป็นกะแกงเห็ดบดพุ่นน่ะ เฮ้ยบ่แมนเห็ดไข่เหรอ
บ่ เอาไปฝากพี่น้อง
อืม
เราอยู่กับหลานบ่มีไผ
หาบุญพ่อแม่พี่น้อง
เลยสบายดี กำลังสิออกลงไปหาน้องบิวเอาเฮ็ดไปให้แม่ตู้ให้แม่ตู้น้องบิว
<laughs> โดย
สิบด หกสิบพันเลยสำหรับ
อืม พอดีได้ถ้วยหนึ่ง
หนึ่งโล แม่นี่แล้วบ่บ่เป็นไร
แกงยุบ แกง
เป็นไรก็เป็นไร
โอ้ย ก็พอดีกินเนาะคนเพิ่นบ่ล่ะ
อันนี้ของหลานคนน้องข่อยตัวนี้
นี่ของเจ้าบอตัวเนี้ย
ของหลานสาว
อืมของน้องวิวลี่ ของน้องวิวลี่เป็นขนม
เลย ของน้องบิวตัวนี้
ขนมใหญ่
สัญญาเพื่อนเมื่อวานไปซื้อขนมมาฝาก
อืม
ไปรถร้านมุมีขนมกิน
โดย
แล้วบอกว่า
ข่อยกะ
ป้าป้าดอกตลาดป้าจะซื้อมาให้อ่ะ
ตอนนี้ข่อยก็อยู่ สองสามคน
สามคนชวนคนที่เดือได้ไปใช้เบิร์ด
จัก แต่กระจายไปเบิดอ่ะ
โอ้สามีข่อยพาประตูมาเยี่ยมในตู้บ่
แมน
มันโดนเลยเนาะเราฝึกโดนเลย
พอน้ำพิงเพิ่นกับ เมื่อ อันสามคนเมื่อเนาะ
โดยเพราะว่ามันก็อยู่หลายแล้วได้แบบเปลี่ยนเวียนกันมา
เป็นชิปพู้นแล้ว เรือตอนนี้เรือ
ชิปแล้วก็
เรือลุงเฮิมบ่าวจันบ่าวเชียงเนาะบ่าวจันบ่าวเชียงนี่เพิ่นมาฮอดตอนแรงวานนี้ แล้วก็ มีบ่าวจันบ่าวเชียงลุงบุญ ลุงเฮิม บ่าวยาว บ่าวลี ข่อยสบายจักคนละ
แต่ว่า ลุง จัง เริ่มได้ก็สี่อยู่หันสี่
ห้าหกเจ็ดแปดคน
แปดบ่ มาสามสิบคน
แปด เก้าสิบสิบเอ็ดคนตะกี้เจ้าคิดเบ้อ
อืม
คอยหุงข้าวเธอละสองหม้อ
นั่นแหละ ได้ว่าถ้าว่าบ่มีหยังคืบหน้าก็ พากันลงมาก่อนพาพาพ่อตู้มาหาน้องบิวพร้อมน้องบิวคิดฮอดพ่อตู้
แมน พอดี
ถ้าว่าพ่อตู้ขึ้นลงขึ้นไปก็ให้บอดี้เพิ่นมาเยี่ยมเมียเพิ่นเนาะเพราะว่าเมียเพิ่นก็ถือผ้าคาท้องไปตนเรา
โดย บอลี่ก็อยากเมื่ออยู่แต่ว่าพอตู้เมื่อเด็กอะบอลี่ บ่ให้บอลี่เมื่อแล้ว
แม่นแล้วบ่ให้มาแล้วบ่ต้องอยู่คนใดคนหนึ่ง
ตอนแรก
ระหว่างคนในในครอบครัวแบบว่า ผู้ว่าเวลาเป็นหยังมาเพิ่นปรึกษานะ
ว่าสบุญเลย
แม่น
เรื่องของเรื่องน่ะถ้าข่อยก็ ถ้าข่อยกับสาวทองขับรถเป็นน่ะข่อยบ่ต้องเป็นห่วงเนาะ
คอยขี่
ใช่
อยู่อ่ะตู้
มันเป็นห่วงที่ว่าบ่มีรถขับขับรถบ่เป็น
คอยขี่เป็นซื้อ
มีรถขับ
<laughs> มีรถขับ
มันมีอย่างนี้มันมีรถไหนขับนะแต่ว่าเจ้าขับบ่เป็น
อันนั้นแหละมีรถให้ขับเลยขับรถบ่เป็นอะไรเนาะ
รัฐบาล
ฉลาดบ่
นี่บักแน่
เออ
ฉลาด ใช่พอดีพอดี เอาไป
กำลังสิตำข้าวเบื่อ
ใส่เพิ่นนี่บ่หรือว่าเอา
เตรียม
กินไม่กินตอนแรงบ่
แม่ เพื่อนนี่ก็
แม่นเตรียมไว้ถ้าแบบว่าผัดอยากอะแกงแล้วละเพราะว่ามันหมอไปผ่าเนาะมันไว้แป๊บเดียว
เอามาถึง
แม่นนะพอยากกินก็กินเนาะ
เวลา
เอาอีกเพราะว่ามัน
แข็งแรง
แม่นแกงไว้ไผ
คือวานนี่ก็เนอกแกงคิวานป้าไว้แล้วก็พะยะก็ตากิน
หากินกะกิน
ไอ้ทีเช้าเรากินแกงคิวานให้ได้เช้านี่
แกงปลา หมูหรือไก่
หมูตอนแรงนะแกงหมูแล้วก็ตอนเช้านะแกงไก่ไปให้ทั้งพ่อน้องวิวแล้วก็ อันอุ่นโตหมูนะให้สี
สะท้อง
อืม
สากไว้ยาวไป
ข่อยหู้อยู่ว่าผัวเจ้าบ่กินไก่นะเจ้าบ่ต้องถามว่าหมูหรือไก่ ข่อยหู้เบิด
เนาะ
เพิ่นยัน
เห็นว่าเจ้าบ่
เพิ่นยัน
เนี่ยเจ้าบ่เรือบ่บ่
จากเวียกจากงานอยุ่สนอเพิ่นไปใกล้พอน้องสาธิตกะ
โอ้วข่อยฉลาดแต่ใดมาข่อยฉลาดก็แต่เกิด แค่ข่อยบ่ได้เรียนหนังสือซื่อๆ
พอน้องสาธิตมา พอน้องสาธิตมากินยัง
โอ้วันนั้นนะ ได้ทุกอย่าง
พอเรื่องเศรษฐินะผู้ว่ามักอย่างสปาน
กินมั่วพอน้องสาธิตนะ
อันหัวสีไข่ก็ปิ้งกะจี้เลย
บอ
เออกินซะแต่ห้องเรื่องมาแดงนี่
บ่บ่
อันนั้นของเจ้าอ่ะนะหวยไข่ปิ้งข้าวจีนะ
เอาใช่ไหม โอ้
ว้าย
ยเนาะ
เอาโอเคใช่ก็ค่อยเก็บเครื่องกันเดี๋ยวจะต้องหาน้องบิววันเด้อ
เลยเลยจะลงมาแล้วโทรมาแล้วขดมาตู้ไม่ตู้อัดเสียงไปใช้แล้วไปจักก็พังหรอกว่ะ
โอเคโอเค
อืมเดี๋ยวค่อยไปว่าเพิ่นไปจะโทรหา
เลยเลย
โอเคโอเค บ๊ายบาย
ถ้าพ่อไปไม่ตู้เราไม่อยากเห็นโทรไม่อยากเห็นหน้าได้ว่าเห็นแล้วอันน้องบิวเห็นน้องอันแม่ได้อยากให้
แมนแมนแมน แมนแมนแมน
แม่น
เรา
ครับ
วันนี้
เลยว่าขอโทษดีกว่าเมื่อวานนี่ว่าสิโทรแล้วก็ว่ายารถฉบับบ่เห็นแม่นั่นใครแน่
อืมอืม
ถ้าเห็นแม่นั่นให้โลด
อยากแอบติ
ฉันบอกถึงบอกเรื่องถึงมาถามว่าแม่นี่ก็ ให้อยากให้เลย
อืมอืมอืม
แม่บ่ได้เนาะเสียงเพิ่น
<laughs>
แม่น
ไม่ต้องถามดอก
เมื่อวานนี่ผมอาบน้ำผมอาบน้ำน้องวิวอาบน้ำบ่อยากอาบน้ำนะบ่อยากอาบน้ำนะเพิ่นว่า
อีโตนเด็กน้อย แต่พอลงอ่ะบ่อยากยาติพอลงกระถางแล้วบ่อยากยา
กุมพันกุมชง ไปมาอาบน้ำบ่อยากยา
อืม
เดี๋ยวว่า
เอ๊ะนี่ก็สิลงไปทำอะไรสิลงไปหาร้านก่อน
โอเค
โทรได้ไปตู้โทรมาเลยน่ะ
โอเค แม่ตู้โทรมาแล้วนี่อืม
โอเคโอเค
ไป ไปแหละ
เราโทรหาไปตู้คือบ่ได้วะ
อืม
เนาะ
ยันเราบ่มีเน็ต เราโทรมา คุยบ่
ถามก็ได้ถามให้นึง
โทรหาทางแม่ตู้ก่อน ฮัลโหล
ไม่ไรมันเป็นมันเป็นโทรศัพท์มึงว่าคือเป็นของกูคือตัดไปตัดมา
มันมีสัญญาณทางเฮาน่ะ
มันมีสัญญาณตุ
เออบอกเลยมันเป็นอย่างดีเบิ่งเงินไหวยังอยู่อ่ะ
อืม
โอ้ยเงินทั้งสองแสนของเงินเน็ตเจ้า
พระเอกเจ้าโทรเมื่อแล้ว
กูแล้วโทรไปใส่เราจริง
เราเมื่อไปแล้ว เราเมื่อหาแล้ว
แต่ห้ามรอบนี้
ถ้าหับรถ
แล้วคือรถว่าจะหึงเมื่อน่ะ
ขึ้นกินนี่เมื่อออกไปกินนี่
ตอน บ่ายโมงเนาะบ่ายโมงบ่ายโมงครึ่งนี่จ้ะ
แม่น
มันเป็นยังไงจากมาคือว่าสิพังพัง
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเลย คุยกับแม่ตู้
คุยกันอะไรกันยืนยาวเนาะ
แม่นคุยแล้วกันยาว
บ่ายสอง
เตรียมเครื่องแกงหน่อไม้ไว้ ยังบ่ได้แกงดอก
ไปตาม ไปตามแล้วได้งานตามเอ้ยตามมุนเนาะ
ถ้าหมูคู่มาก่อน สบายตามข้าวเบื่อก็แล้วเลยเนาะ แต่ยังบ่ได้ตำดอก
ใส่บัตรเดียวจวดบัตรเดียวก็แม่นกินแล้วเนาะแล้วไม่เข้าไปตู้
แม่น เดี๋ยวสิเอาไปแช่น้ำไว้ก่อน ยังบ่ทันกินเนาะพ่อแม่พี่น้อง
แม่นแม่นไปใช้น้ำมันเลยไปเที่ยวไปซ้ำ
บ่ แต่ว่าสิใช้เจ้าอยู่เลย
ใส่ข่อยบ่ มา
ให้สบายเอาไปแช่น้ำไว้ก่อนเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันตอนแกงเนาะมันยืดยาวหนนะ คลิปนี้สะท้องกับบ่มีอย่างไรนั่งคุยกัน ก็นั่งเตรียมเครื่องไปน้ำเนาะ
โดย
อีกหลายมืออยู่ ก็ได้อยู่จน เมื่อพร้อมกันพุ่นได้สะท้องยังสิเมื่อเนาะอยู่ไปอยู่มาบ่ได้อยากเมื่อได้อบัด
อ้าวสะทอง
นะ ว่าจังได
คิดข่อยคือบ่เฮ็ดอันนี้
เล่นเนาะพ่อแม่พี่น้องฮ้อน
เอ้ยเอา
บ่มีไฟดอกบ่อยากเมื่อเฮือนเจ้าของเนาะแต่ว่ามัน จำเป็นอยู่ก็ต้องอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
ว่าไงบ้าง
บ่มีไฟบ่อยากเมื่อแม่นบ่สบาย
โดยว่าอะไรอยากเบิ่งอะเนาะใจสิขาดได้แหละพ่อพี่น้อง
แม่น ทางบอลี่เพิ่นก็อยากเมื่อเพราะว่าเมียเพิ่นก็อยู่คนเดียวเนาะ ก็เห็นใจเพิ่นอยู่แต่ว่าถ้าบอลี่บ่อยู่ยิ่ง มัน
แม่น
มันจะท้องกะบ่มั่นใจคือกันเด้
ว่าเฮากับรถลาเฮากับขับปิดเนาะ
แม่นอีกอย่างหนึ่งเฮาก็รถล่างกะ ขับบ่เป็น แม่นอยู่ถ้าบอลี่เมื่อบอลี่เอารถไว้เอารถไว้ยังไว้จะท้องกับสบายนั่งเบิ่งนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องกะ <laughs> เพราะว่า
แต่ละอย่าง
สะท้องในใจสะท้องอยากให้สบายเฮียนขับรถอยู่เนาะ สบายหักย่านพ่อแม่พี่น้องถ้าสะท้องอยู่
ย่านแล้วพ่อแม่พี่น้อง
สะท้องสิขับอยู่เนาะ
ย่านย่านที่สุด เกี่ยวกับรถกับลาเนาะ
ย่าน รถจักร
ขนาดรถจักรยังขี่บ่เป็น
รถจักรกับบ่กล้าขี่แต่ขี่รถไฟฟ้า
แม่นรถไฟฟ้าก็ซ้ำกับรถฮีโน่เนาะ
รถไฟฟ้าก็บ่แม่นรถน้อยนั่นเด้รถฟิโน่หั่นเด้ของเพิ่นน่ะหักขี่ได้รถไฟฟ้า
ขี่ได้แต่ว่า
ผัดรถจักรขี่บ่ได้
รถจักรขี่บ่ได้แต่ว่าเอาเอาเอาอีรอกะคือสิได้อยู่แถวทองเลย
ได้อยู่หักย่าน
ก็ยังย่านอยู่มือแรกเนาะแรกๆอะไร
กะเกะกะกะหั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง
รถไฟฟ้าจับปืดไปเลยได้
ข่อยผัด
ง่าย
รถไฟฟ้าข่อยผัดว่า ขี่ข่อยย่านล้มพ่อแม่พี่น้อง
มันเบาเนาะเดี๋ยวทองเคยขี่นะ
หมุนไปแบบบุนแบบชัดดวกเลยนะแบบ
แม่
ชักไดข่อยย่านล้มข่อย
มามามาจะเอาไปแซงนะ
ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้เขาก็สิลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะกราบข้าบาทสบายด
โดย โดยีสบายด
พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซีวัดสโกสกลเนาะเป็นกำลังใจให้
ีไปพี่น้อง สู้ๆต่อไปเพื่อนพี่น้อง
พอน้องวิว
ครับเป็นกำลังใจสะท้องนะสาวไปเปิ้ลคือเก่าเด้อเนาะ
สู้ๆ ทีมงาน
กินฮอดคิดถึงคือเก่าส่งไปเนาะ
โอเค
โดย